จุกแน่นท้องอืดท้องผูกคลื่นไส้เวียนหัวจัดอยู่ในระดับไหนโอ้โหแสดงว่าอันนี้คือกรดไหลย้อนระยะที่สองไประยะที่สามนะครับขึ้นอยู่อาการคลื่นไส้นะครับถ้าเรากินอาหารเข้าไปเรารู้สึกว่ากินเข้าไปแค่คำสองคำหรือสามคำเนี่ยเรารู้สึกว่าต้องออกออกมาเนี่ยแสดงว่าอันนี้คือระยะที่สามแล้วแต่ถ้าแบบกินเสร็จนะครับแล้วก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเออมีอาการคลื่นไส้หรือแบบเรอขมเรอเปรี้ยวสักนิดๆหน่อยๆเนี่ยแปลว่า เราอยู่ในระยะที่สองแต่ก็ไปปลายแล้วนะเพราะว่าลมแก๊สเน่าเสียสะสมที่อยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยครับมันเยอะมากมันเยอะขนาดที่ว่ามันดึงลมแก๊สเน่าเสียสะสมแล้วก็ดึงละอองกรดขึ้นมาตีขึ้นมาทำให้เกิดอาการกลิ่นเรอเปรี้ยวนะครับไอ้กลิ่นเรอเปรี้ยวเรอขมเนี่ยก็คืออาหารที่มันยังย่อยไม่หมดเลยแหละแต่พอข้างในแรงดันมันเยอะใช่ไหมครับเราพยายามกินอาหารใหม่ๆเข้าไปมันก็พยายามขย้อนออกมาครับมันไม่เอาออกล่างอยู่แล้วครับเพราะว่าลำไส้เราก็แปรปรวนอยู่ลำไส้เราก็ไม่แข็งแรงขับถ่ายก็ยากมันก็มีวิธีเดียวครับก็คือลมเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นสู่ที่สูงตลอดใช่ไหมครับแก๊สเวลามันดันมันดันขึ้นสู่ที่สูงใช่ไหมมันก็ต้องออกปากนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการนี้ทั้งจุกทั้งแน่นนะครับท้องอืดเนี่ยท้องผูกนะครับจุกแน่นก็คือลมแก๊สเน่าเสียสะสมที่มันอยู่ในนี้จุลินทรีย์ไม่ดีเราเยอะมากๆครับแล้วมันไปเกาะตามผนังลำไส้ของเราทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องผูกส่งผลกันหมดครับเราก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของระบบย่อยนะครับทั้งหมดเลยนะเรื่องของกระเพาะอาหารหลอดลมหลอดอาหารลำไส้ของเรานะครับระบบของถ่ายมันรวมอยู่ด้วยกันหมดแล้วนะครับต้องแก้ที่ต้นเหตุคือหนึ่งครับเรื่องของอาหารงดทอดผัดมันอาหารรสจัดเหล้าเบียร์ชาแอลกอฮอล์ของหมักดองนะครับอาหารที่มีรสเปรี้ยวผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวก็จะเป็นพวกมะนาวนะครับคนจะชอบกินมะนาวกันเยอะไม่รู้อะไรนะครับแล้วก็ส้มสับปะรดนะครับสามตัวนี้ต้องเลี่ยงเลยโซดาอะไรพวกนี้ต้องเลี่ยงนะครับเนาะหันมากินอาหารที่เป็นของต้มนึ่งอบย่างครับเช่นพวก เนื้อไก่เนื้อปลาไข่ขาวนะครับถ้าจะกินเนื้อหรือเนื้อหมูต้องกินแบบไม่ติดมันแต่ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับเพราะว่าระบบย่อยของเรามันไม่แข็งแรงนะครับเนื้อหมูเนื้อเนี่ยร่างกายมันย่อยช้าย่อยยากนะครับ
สาม เหตุผลที่คุณต้องเลือก GRD Plus by hashi หนึ่ง สารสกัดนำเข้าจัดเต็ม สอง จัดการกรดไหลย้อนที่ต้นเหตุด้วย สี่ คุณสมบัติ Fast Action จุกเสียดแน่นท้อง Boost Digestion ช่วยเพิ่มการบีบตัวกระเพาะอาหาร เร่งการย่อย ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น Target Treatment ลดลม ลดแรงดันในกระเพาะอาหาร จัดการต้นตอของการเกิดกรดไหลย้อน Anti Recurring ช่วยฟื้นฟูหลอดอาหารและกระเพาะอาหารให้กลับมาแข็งแรง ปลอดภัยไม่กลับมาเป็นซ้ำ และเหตุผลที่ สาม สินค้าที่คุณหนุ่มกรรชัยมั่นใจใช้จริงมา ห้า ปี GRD Plus by hashi สารสกัดธรรมชาติ ทานต่อเนื่องได้ไม่เป็นอันตราย กรดไหลย้อนต้องนึกถึง GRD Plus